ไม่มาหย่าก็อยู่ไปหนิงลุกทำงานหาเงินฟ้องมือที่3รับผิดซึ้งน้องสามีติดต่อมาตลอด เพื่อนซีถามชีวิตผัวทิ้งเป็นยังไงไม่มาหย่าก็อยู่ไปอย่างนี้หนิง2 เดือนที่แล้วทำงานไม่ไหววันนี้ต้องลุกมาทำงานหาเงินฟ้องมือที่3ทำผิดต้องรับผิดซึ้งน้องสามีติดต่อมาตลอดหนิงปณิตาเปิดใจล่าสุดในรายการแฉเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 66 เจอเพื่อนซีมดดำคชาภาถามว่ามดดำอกหักเหรอมดดำแซวกลับว่าชีวิตผัวทิ้งเป็นยังไงหนิงตอบว่าก็ทำงานช่วงมีข่าวเดือน 2 ที่แล้วพูดตรงๆก็ทำไม่ไหวมีเบี้ยวงานประชุมก็ผิดพลาดตอนนี้กลับมาปกติต้องทำงานหาเงินอะไรจะเกิดก็ปล่อยไป ถามว่าสถานะตอนนี้คือหนิงตอบว่าก็ทำหน้าที่ให้ดีเป็นพ่อแม่ปัญหายังทำอะไรไม่ได้ก็อยู่เฉยๆไปใบหย่าก็ยังไม่เซ็นเคลียร์ยังไม่จบก็อยู่ไปนิ่งๆเครียดแต่เครียดนานไม่ได้เศร้าพอแล้ว ถามว่าทำงานไม่ได้กี่เดือนหนิงยอมรับเอาจริงๆตั้งแต่ต้นปีไม่อยากออกมาเจอคนบรรยากาศในบ้านมีเดินสวนกันไหมไม่เจอเรื่องอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงไม่รู้ ส่วนเรื่องฟ้องมือที่3ศาลรับฟ้องแล้วใช้กฎหมายให้เป็นประโยชน์ปกป้องศักดิ์ศรีตัวเองหลังมีข่าวคนDM มาหาเยอะเวลาเกิดปัญหาแบบนี้อย่าสู้ด้วยอารมณ์สู้ด้วยสติให้ผู้หญิงรู้ใช้กฎหมายได้คนทำผิดต้องรับสิ่งที่ตัวเองทำผิดไป ถามว่าคนไปช่วยสืบหามือที่3หนิงบอกเพียบเลยแต่ที่เจอตัวน้องนิรินเป็นคนเจอแล้วมาเล่าให้ฟังตั้งแต่ปีที่แล้วเราปล่อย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 มานานแล้วแต่ไม่มีอะไรให้ต้องมานั่งพูดปกติเราไปท้าเขาหย่าแต่คนนี้เขามาขอเราหย่าเราอยู่หน้าจอเวลาจะพูดอะไรต้องใช้สติพยายามจะให้เกียรติเขาที่สุดปกติจะต้องไปตามเขาเดี๋ยวนี้ไม่ต้องตามเมื่อไหร่จะไปพูดตรงนะ ดีเจดาด้าพิธีกรทักจะร้องไห้หนิงบอกรุ่นนี้ไม่มีร้องด้านมดดำรีบบอกอย่ามาร้องตบเลยนะพอแล้วฉันจะทำพิธีกรคลับฟรายเดย์แล้วร้องไห้กันกี่เทปแล้วไปไล่ดูตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว จากนี้ต้องไปทำเรื่องคดีที่ศาลคนติดตามเหมือนละครเรื่องหนึ่งหนิงยอมรับทำอะไรไม่ได้ปล่อยไปข้อดีถูกจับตามองเตือนสติเราให้ทำสิ่งที่ดีถูกต้องจากนี้ก็ปล่อยไปแต่ละวันเราไม่ไปล้ำเส้นเขาให้เกียรติเขา ถามว่าทนรออะไรอยู่ทุกวันนี้ไม่เซ็นหย่าให้จบหนิงตอบว่าเขาไม่มาเซ็นก็อยู่ไปอย่างนี้ไม่มีอะไรสำคัญเท่าลูกที่อยู่ข้างๆเราตลอดเวลาเคลียร์กับครอบครัวเขาคุยตลอดกับน้องสาวจินคอยถามพี่โอเคไหมไหวไหมน้องสาวจินน่ารักมาก